5 4 3 2 1 action.
สวัสดีครับโตโยต้าธนบุรียินดีต้อนรับครับผมลูกค้านำรถมาเข้าสู่บริการหรือว่ามาดูรถครับผม
สวัสดีครับ ครับ มาดูรถครับ
งั้นดีเลยครับผมแมนนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายขออนุญาต
ครับ
พาเที่ยวชมศูนย์บริการนะครับ
ครับ
เชิญครับ ลูกค้า ของเราอาจจะมีรถเก๋งรถกระบะรถซีดานรถไฮบริดรถเบนซินดีเซล
ครับ ครับ
ลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนครับ
เป็นซีดานครับ
อ๋อครับ
ครับ
ของเรา ลูกค้าจะ ชมรถก่อนหรือว่านั่งพักเครื่องรับเครื่องดื่มก่อนดีครับ
ชมรถก่อนก็ได้ครับ
ครับผมเชิญครับผมของเราจะมี เครื่องดื่มจะมีน้ำเปล่าน้ำแดงชากาแฟร้อนกาแฟเย็นลูกค้ารับเป็นอะไรดีครับ
ครับ เอาเป็นน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่านะครับผม
ครับ
เครื่องดื่มได้นะครับลูกค้าเชิญลูกค้านั่งรับเครื่องดื่มก่อนนะครับ
ครับ
เชิญครับผม ครับลูกค้า
ด้านขวาครับ
ขออนุญาตวางนะครับ ผมขออนุญาตนั่งฝั่งนี้นะครับ
ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผม
ครับ
แมนณฐาลมวชิระทรงสัตยา
ครับ
เป็นที่ปรึกษาการขายครับผม
ครับ
ขออนุญาตทราบชื่อลูกค้าด้วยนะครับเพื่อติดต่อ
ชื่อบัคครับ
บักผมขออนุญาตเรียกคุณบักนะครับ
ครับ
คุณบักสนใจดูเป็นรถรุ่นไหนครับ
เป็นตัวแคมรี่ครับ